มาคุยกันเรื่องสมองของเรานี่แหละครับ ว่าทำไมบางทีเราตัดสินใจแปลกๆ ทั้งที่ก็คิดว่าตัวเองมีเหตุผลนะ
ค่ะ เรื่องนี้มาจากหนังสือดังเลย Thinking Fast and Slow ของ Daniel Kahneman วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน จากข้อมูลสรุปที่เราหามา
ใช่ครับ เป้าหมายคืออยากชวนมาทำความเข้าใจไอ้ระบบคิด 2 แบบในหัวเราเนี้ย แล้วก็พวกอคติหรือ cognitive biases ต่างๆ ที่มันแบบส่งผลต่อการตัดสินใจเราตลอดเวลาเลยอะ
ค่ะ มันเหมือนมี 2 ตัวละครอยู่ในหัวเราเนาะ ตัวแรก System 1 คิดเร็วปรุดปราด สัญชาตญาณล้วนๆ อัตโนมัติประหยัดพลังงานมาก
แต่ก็พลาดง่าย
ใช่ค่ะ พลาดง่าย ส่วนอีกตัว System 2 อันนี้จะช้า ต้องตั้งใจคิดใช้เหตุผลวิเคราะห์แน่นอนว่ากินพลังงานเยอะกว่า
อ๋อ เหมือนในโจทย์คลาสสิกที่ถามว่าไม้เบสบอลกับลูกบอลรวมกัน1ดอลลาร์10เซนต์ไม้แพงกว่าลูก1ดอลลาร์ลูกบอลราคาเท่าไหร่
ใช่เลยใช่เลย
คำตอบแรกที่มันแวบเข้ามาเลยคือ 10 เซนต์อันนี้คือ System 1 ทำงานเต็มๆเลยใช่ไหมครับ
เป็นเอง ไม้1ดอลลาร์5ลูก 0.05 รวมกัน1ดอลลาร์10 พอดี
โห ชัดเลย แสดงว่าสมองแล้วมันขี้เกียจเนอะ พยายามใช้พลังงานน้อยสุด ที่เรียกว่า law of least effort
ค่ะ สมองเราก็เลยมักจะปล่อยให้ System 1 จัดการไปก่อน ซึ่งบางทีมันก็พาเราหลงทางได้ง่าย ๆ เลย
เข้าใจเลยครับ แล้วไอ้ความพยายามจะประหยัดพลังงานนี่แหละ มันก็เลยเปิดช่องให้อคติต่างๆ หรือ cognitive biases เข้ามามีบทบาทแบบไม่รู้ตัว
อืม ใช่ค่ะ
มีตัวไหนที่แบบเจอบ่อยๆ หรือน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ ที่ชัดๆเลยนะ คือ confirmation bias
อคติเข้าข้างตัวเอง
ประมาณนั้นค่ะ คือพอเราเชื่ออะไรไปแล้ว หรือชอบอะไรไปแล้วเนี่ย เราก็จะพยายามหาแต่ข้อมูลที่มายืนยันความคิดเรา
อ๋อ
อย่างเช่น อยากได้รถรุ่นนี้ก็จะอ่านแต่รีวิวดีๆ ถามแต่คนที่ชอบเหมือนกัน ส่วนข้อเสียข้อด้อย หรือรถรุ่นอื่นที่ดีกว่าอาจจะมองข้ามไปเลย
จริงด้วยครับ เหมือนเราสร้างเกราะให้ความเชื่อเดิมเราเลยเนาะ มันไม่ใช่แค่เรื่องซื้อของด้วยสิครับ พวกความคิดเห็นการเมืองหรือแม้แต่เรื่องคน
ใช่เลยค่ะ เราจะหาแต่เหตุผลมายืนยันว่า เออ ที่เราคิดหรือคนที่เราชอบน่ะ ถูกต้องดีแล้ว
อืม แล้วมีตัวอื่นอีกไหมครับ
อีกตัวที่เจอบ่อยเหมือนกันคือ availability heuristic ค่ะ
Availability ความง่ายในการหาข้อมูล
ประมาณนั้นค่ะ คือเราจะให้น้ำหนักกับข้อมูลที่มันนึกออกง่ายๆ เพิ่งได้ยินมาหรือที่มันเด่นๆ ในความทรงจำเรามากเกินความเป็นจริง
เหมือนเวลาเราเห็นข่าวเครื่องบินตกใหญ่ๆ เราจะรู้สึกกลัวการขึ้นเครื่องบินมาก ทั้งที่จริงๆ สถิติอุบัติเหตุทางถนนอาจจะเยอะกว่ามาก
ถูกต้องค่ะ เพราะข่าวเครื่องบินตกมันน่าจดจำกว่า มันเป็นข่าวใหญ่กว่าไงคะ ความสดใหม่ ความน่าตื่นเต้นของข้อมูลเนี่ย มันบิดเบือนการประเมินความเสี่ยงของเราได้
โห แล้วเรื่องการตัดสินใจเกี่ยวกับเงินเงินทองทองล่ะครับ มีอคติอะไรที่น่าสนใจไหม
มีตัวที่ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ คือ loss aversion
Loss aversion อ๋อ ที่ว่าเรากลัวเสียมากกว่าอยากได้ในจำนวนเท่า ๆกัน
ใช่ค่ะ ความรู้สึกเจ็บปวดเวลาเสียเงิน100 บาทเนี่ย มันรุนแรงกว่าความสุขตอนได้เงิน100 บาทเยอะเลย
อืม จริงครับ
ซึ่งมันส่งผลต่อการตัดสินใจเกี่ยวกับความเสี่ยงมาก ๆ เลยนะ คนอาจจะยอมไม่เสี่ยงเลยเพื่อรักษาของที่มีอยู่ มากกว่าจะเสี่ยงเพื่อได้ของเพิ่มเท่า ๆกัน
แล้วการนำเสนอข้อมูลหรือที่เรียกว่า framing ก็มีผลด้วยใช่ไหมครับ
มีผลมากค่ะ
อย่างที่เขาบอกว่า วัคซีนมีความเสี่ยง 0.001%กับบอกว่าในเด็ก 100,000 คนจะมี 1 คนเกิดผลข้างเคียงรุนแรง
ใช่ค่ะ ทั้งที่ตัวเลขเดียวกันเป๊ะๆ แต่แบบหลังฟังดูน่ากลัวกว่าเยอะเลย
แน่นอนค่ะ วิธีการใช้คำ การเลือกข้อมูลมานำเสนอเนี่ย มันกระตุ้น System 1 ให้ตอบสนองทางอารมณ์ได้ทันทีเลย แทนที่ System 2 จะมานั่งวิเคราะห์ตัวเลขจริง ๆ จัง
อืม ครับ
ๆ ซึ่งเรื่องนี้มันก็โยงไปถึงเรื่องความทรงจำของเราได้ด้วยนะคะว่า มันไม่ได้บันทึกทุกอย่างเป๊ะๆตามจริง อ๋อ หมายถึง experiencing self กับ remembering self หรือเปล่าครับ ที่ว่าความรู้สึกตอนนั้นจริง ๆ กับความจำที่เรามีต่อเรื่องนั้นมันอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ experiencing self คือความรู้สึกณ moment นั้นเลยตลอดช่วงเวลา เช่น ไปเที่ยวอาจจะมีร้อน มีเบื่อคิวยาว
ครับครับ
แต่ remembering self คือตัวตนที่จำเรื่องราว มักจะจำแต่จุด peak ๆไม่ว่าดีหรือร้ายนะ แล้วก็ตอนจบของเหตุการณ์ที่เรียกว่า peak end rule
แล้วก็ไม่ค่อยสนว่ามันนานแค่ไหน duration neglect
ถูกต้องค่ะ มักจะลืมเรื่องระยะเวลาไปเลย
เหมือนไปดิสนีย์แลนด์ต่อคิวนานร้อนก็ร้อน แต่ถ้าตอนจบดูพลุสวยมาก หรือเครื่องเล่นสุดท้ายสนุกสุดๆ
ใช่
ความทรงจำโดยรวมก็จะกลายเป็นว่า โห ทริปนี้สุดยอด มหัศจรรย์มาก ทั้งที่ตอนนั้นจริง
ค่ะ
ๆ อาจจะไม่ได้ดีตลอด
ใช่เลยค่ะ ความทรงจำเรามันถูก remembering self แต่งเติมหรือแก้ไขตลอด ซึ่งมันสำคัญมากต่อการตัดสินใจว่าจะกลับไปทำอีกไหม
โห สุดยอดเลยครับ สรุปแล้วคือสมองเราเนี่ยมันทำงานด้วย System 1เป็นหลักเลยนะ เพื่อความเร็วประหยัดพลังงาน แต่ไอ้ทางลัดพวกเนี้ยมันก็เต็มไปด้วยอคติที่พาเราพลาดได้ง่าย
ค่ะ การที่เราตระหนักรู้ถึงกลไกพวกนี้ก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากเลยค่ะ
ๆ แต่เราจะหนี System 1 ไม่พ้นเลยใช่ไหมครับ แล้วจะให้ใช้ System 2 ตลอดเวลาก็คงไม่ไหว มันเหนื่อย
ใช่ค่ะ เป็นไปไม่ได้เลยแล้วก็เหนื่อยเกินไปจริง ๆ แต่แค่เรารู้ทันตัวเองมากขึ้น เริ่มตั้งคำถามกับสัญชาตญาณแรกของเราในเรื่องที่มันสำคัญสำคัญ
ครับ
แล้วก็ฝึกใช้ System 2 เข้ามาช่วยตรวจสอบเมื่อจำเป็น แค่นี้ก็ช่วยให้เราตัดสินใจได้รอบคอบขึ้น เยอะ ลดความผิดพลาดจากอคติพวกนี้ได้ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็อาจจะอยากฝากให้ลองคิดกันต่อนะครับว่าพอเรารู้เรื่องกลไกสมอง เรื่องกับดักทางความคิดพวกนี้แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองข้อมูลข่าวสาร หรือประเมินทางเลือกต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราไปได้ยังไงบ้าง หรือแม้แต่วิธีที่เราเข้าใจการตัดสินใจของคนอื่นรอบตัวเราครับ